นักวิจัยของสหรัฐได้ทำการทดสอบวัคซีนโควิด-19 ครั้งที่ 2 เมื่อวันพุธที่ 8 เมษายน ที่เมืองแคนซัสซิตี้ รัฐมิสซูรี เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะต่อสู้กับไวรัสมรณะตัวนี้
Introducing a map or a picture
การทดสอบครั้งนี้มีการใช้วัคซีนที่พัฒนา
to the body of the virus in this case,
โดยบริษัทยา
as the enemy.
Inovio Pharmaceuticals ภายใต้ชื่อรหัส INO-4800 โดยฉีดให้กับอาสาสมัคร 40 คนที่แล็บวิจัยในแคนซัสซิตี้และที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย การศึกษาวิจัยนี้ยังถือว่าอยู่ในขั้นต้น เป็นก้าวแรกๆ เพื่อจะดูว่าปลอดภัยเพียงพอที่จะทดสอบกับผู้คนจำนวนมากกว่านี้หรือไม่ และสามารถปกป้องผู้รับวัคซีนจากไวรัสโควิด-19 ได้หรือไม่ แต่ถึงแม้ว่าผลการทดสอบจะเป็นไปด้วยดี นักวิจัยก็คาดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 1 ปี ถึงจะมีการนำวัคซีนออกมาใช้ได้อย่างแพร่หลาย ซึ่งขณะนี้ในแล็บต่างๆ ทั่วโลก ล้วนพยายามพัฒนาวัคซีนของตนเอง จากข้อมูลในวันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายน ไวรัสโควิด-19 ได้ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 87,000 ราย
On Wednesday reported the most coronavirus cases in the world.
และมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 1,500,000 ราย รวมถึงสร้างความ เสียหายทาง
New York State has reported over 149,000 cases, according to a Reuters tally.
เศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวง
To put that number in perspective,